สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy's Toys Room นะครับ EP ที่ 75 นะครับ วันนี้มี นาฬิการุ่นนี้มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักคุ้นหน้าค่าตากันดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Luminox นะครับ ซีรีส์ 3000 นะครับ รุ่น 3001 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นนาฬิการุ่นเก่าแหละ รุ่นแรกเลยของ Luminox นะครับ ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ จะบอกว่าสร้างชื่อเสียงประมาณหนึ่งให้กับบริษัท Luminox เขาก็ได้นะครับ เป็นการแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะยุคนั้นๆนะมัน นาฬิการุ่นนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 1994 และปัจจุบันก็ยังมีผลิตนะครับ เป็นรุ่นแรกของทาง Luminox เขาเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกที่ใช้ตัวเรือนเป็นแบบวัสดุ composite นะครับ อย่าง Carbonox นะครับ แล้วก็ใส่พวกแท่งแก๊สมาต่างๆนะครับ เป็นแบบสารเรืองแสงนะ เป็นแท่งแก๊สแบบทริเทียมนะ ก็ใส่มาทั้งหมดตามตำแหน่ง marker เลย 12 ตำแหน่งนะครับ บวกเข็มอีก 3 จุด แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีด้วยกันตามนี้นะครับ ก็เรืองแสงได้ในที่มืดได้นาน 25 ปีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองดูเนี่ย จากสเปคของตัวทริเทียมเองแล้วหรืออะไรเนี่ยผ่านไปประมาณ สัก 10 ปีเนี่ย ความสว่างมันจะตกลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ ถือว่าเป็นนาฬิกาไซส์เล็กของ Luminox นะครับ เป็นเรือนแบบไม่ใหญ่มาก เพราะว่า generation นั้นมันก็จะเน้นเป็นเรือนที่ไม่ค่อยใหญ่ นะครับ คือไซส์เนี่ย 43 มิลนะเขาบอกว่า 43 มิลนะ ผมไม่วัดแล้ววัดแล้วไม่ค่อยตรงนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ของดั้งเดิมมาเนี่ยเขาจะให้สายยางมาแบบนี้นะครับ เป็นสายยางแบบนี้นะ ก็คือเป็นสายยาง นี้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ผมก็เปลี่ยนเอาสายนาโต้มาใส่ เรามาดูที่ตัวนาฬิกากันก่อนนะครับ ผมขออนุญาตแกะสายออกก่อนแล้วกัน ก็จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ คือน้ำหนักเบามากนะครับ น่าจะเบาที่สุดของเขาแล้วล่ะนะครับ ถ้าไม่นับพวก Lady Size นะ ก็รุ่นนี้น่าจะเป็นนาฬิกาตัวที่เบาที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาชั่งให้ดูว่ามันเบากันขนาดไหนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรหัส 3001 นะครับ Luminox Original Navy Seal นะครับ ชื่อรุ่นเขาคือประมาณนี้ รหัสซีรีส์คือ 301 คือสี standard นะ เป็นสีดำ ตัดกับสีขาวนะครับ ก็ตัวขอบ bezel เนี่ยก็หมุนได้นะครับ ใช้ตั้งเวลาจับเวลาดำน้ำหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ตั้งได้นะครับ จับเวลาได้ 60 นาทีนะครับ กระจกด้านหน้าก็เป็น mineral glass ธรรมดา นะครับ ไม่ได้เคลือบสารกันแสงสะท้อนอะไรมาแต่อย่างใดกระจกทั่วไปเลยเหมือนนาฬิกาควอชปกตินะ หน้าปัดด้านในเนี่ยก็เป็นสีดำแบบไม่สะท้อนแสงเลยเป็นสีดำด้านนะครับ marker ต่างๆ ก็เห็นได้ชัดเจนดีนะครับ จะเห็นว่า character ของนาฬิกา Luminox ดั้งเดิมที่เรารู้จักก็จะเป็นแบบนี้แหละ คือตัวเลขมันจะเยอะไปหมดเลยดูรกๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆมันอ่านค่าค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่า คู่สีที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นคู่สีที่เขาตัดกันแล้วดูง่ายนะครับ คือดำขาวไปเลยนะครับ มีช่องบอกวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เข็มต่างๆก็ใช้เป็นสีขาวนะครับ พรายน้ำตัวตีเตียมเนี่ยก็จะใช้เป็นของรุ่นนี้รุ่นเก่านะครับ มันจะยังเป็นสีฟ้าหมดเลยรุ่นสีเขียวอยู่โทษนะครับ เป็นสีเขียวแล้วก็ตามตำแหน่งเลข 12 ตรงนี้ แล้วก็ที่เข็มวิจะเป็นสีส้มนะครับ ประมาณนี้เครื่องที่ใช้นะครับเป็น Ronda นะครับ น่าจะเป็น Ronda 515 นะฮะ ซึ่งก็เป็นนาฬิกาควอชปกตินะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 4 ปีมั้งประมาณนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ body เป็น ตัว bezel เนี่ยกับตัว body เนี่ยก็จะเป็นวัสดุ composite ที่ทาง Luminox เขาคิดค้นขึ้นมานะยุคสมัยนั้นจนใช้จนถึงปัจจุบันนะเขาเรียกว่าวัสดุแบบ Carbonox นะครับ ก็คือน่าจะใช้พวกพลาสติกนะ แล้วก็ มีสัดส่วนการผสมของผงคาร์บอนเข้าไปนะครับ เพื่อให้ตัว body มันแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ body ก็รูปทรงประมาณนี้นะ อย่างนี้นะครับ เม็ดมะยมเป็นแบบ ดึงขึ้นมาปกติไม่มีเกลียวนะครับ รุ่นนี้นะยังไม่มีเกลียวนะครับสายเนี่ยหมุนเล่นได้นะครับ เวลาตั้งเวลาก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ไม่มีเกลียว แล้วก็ฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็จะเป็นแบบ Carbonox เช่นกันนะครับ จะเห็นว่าในหลายๆ gen นะ รุ่นนี้ด้วยความที่ระยะเวลามันออกมานานแล้วนะครับ มันก็จะมีรุ่นที่ เป็นฝาหลังแบบชิ้นนี้เป็นสแตนเลสก็มีชิ้นนี้เป็น Carbonox ก็มีอย่างในเรือนนี้มันเป็น generation ที่ 3 แล้วนะครับพอดีผมติดติ๊กเกอร์กันรอยไว้นะ ตรงนี้ มันจะเป็นซีรีส์ที่เขาเขียนว่า 3,000/3,900 นะครับ มันใช้ body เดียวกันนะ แล้วก็ V3 คือเป็น gen สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นรุ่น EVO ในอนาคตแล้ว นะครับ ประมาณนี้ ฝาหลังก็เป็นแบบใช้ไขน็อต 4 เม็ดนะครับ เปลี่ยนถ่านได้ง่าย แต่ว่า ประสิทธิภาพในการกันน้ำมันก็จะสู้แบบฝาเกลียวไม่ได้นะครับ แล้วก็มะยมก็เช่นกันนะครับ เป็นแบบกดลงไปธรรมดานะ แล้วก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น double gasket ภายในนะครับ เป็น O-ring อยู่ข้างในตรงนี้ 2 ชั้นนะครับ เพื่อป้องกันน้ำ นะฮะ ก็ ตั้งเวลาได้ง่าย ปรับวันที่อะไรได้ง่ายนะครับ เวลาแบบสิ้นเดือนแล้วมันไปตกเดือนแบบ 30 วันหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถปรับวันได้ง่าย แต่ว่า ข้อเสียก็คือมันจะมีการกันน้ำสู้แบบมะยมเกลียวไม่ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับรายละเอียดนาฬิกาตัวนี้ นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็สวยดีนะ ผมว่ามันดูแบบ คือมันก็เป็นนาฬิกาแบบรุ่นแรกของทาง Luminox เขาเลยนะ ซึ่งผมว่ามันก็ออกแบบ มาได้ดีตั้งแต่ยุคนั้นแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามาถึงยุคสมัยใหม่หลายๆท่านอาจจะแบบไม่ได้นิยมมากด้วยความที่ตัวเรือนมันเล็กกว่ารุ่นอื่นๆของเขาอะนะ รุ่นนี้เวลาใส่ที่ข้อมือมันจะดูไม่ใหญ่มากนะครับอ้อลืมบอกไปบ่าสายตรงนี้นะครับ ก็คือขนาด 21 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ สายที่เขาให้มาก็จะเป็นสายขนาด 21 มิลลิเมตรนะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเนี่ยผมใส่สายนาโต้แบบ 22 มิลนะ มันก็ใส่เข้าไปได้พอดีนะ เพราะว่าตัวบ่ามันเนี่ยมันจะ 21 มิลกว่าๆนะครับ ใส่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อดีนะครับ เพราะว่าใส่แล้วก็ ไม่เหลือ spacing มากนะครับ ไม่งั้นเราต้องไปเอาสาย 20 มาใส่มันจะเหลือช่องนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูน้ำหนักกัน ตัวนี้ที่ผมบอกว่าจุดขายเขาเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องน้ำหนักตัวเรือนที่เบามากนี่นะดูนะ เนี่ย น้ำหนักเนี่ยแค่ 22 กรัมเท่านั้นเองนะครับ คือใส่นาฬิกาเรือนนี้แล้วเหมือนไม่ได้ใส่อะไรไปเลยนะครับ มันเบาจริงนะ เบาเบาเหมือนแบบใส่ wristband พวก Mi Band อะไรอย่างนี้เลยนะครับ น้ำหนักเบามากเลยทีเดียว ซึ่งณยุคสมัยนั้นนะปี 1994 1995 นะ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่แบบเฟี้ยวมากเลยนะครับ นาฬิกาที่เบาขนาดนี้ แต่ว่า มาถึงในยุคนี้มันก็มีนาฬิกาหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ เป็นสมาร์ทวอทช์แล้วก็ใช้วัสดุ composite เลยเหมือนกันทำอะไรได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักพอ ๆ กันนะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดอื่น ๆ ของนาฬิกากันก่อนจะข้ามไปก็ ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่จุดขายอีกอันหนึ่งลืมบอกนะครับ นาฬิกา Luminox ทุกรุ่นนะที่ยังขายได้อยู่ทุกวันนี้แล้วยังมีความน่าเชื่อถืออยู่ก็เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ผลิตในประเทศสวิสนะครับ โดยที่เขาจะพิมพ์บอกอยู่ในหน้าปัดเลยนะว่าเป็นนาฬิกา Swiss made นะครับกันน้ำได้ 200 เมตรนะครับ แต่ว่าไอ้ส่วน 200 เมตรเนี่ยพูดจริงนะ ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกนะครับไอ้นาฬิการะบบฝาหลังแบบนี้กับมะยมแบบนี้มันไม่น่าจะกันได้ 200 เมตรจริง แต่ว่า ผมเองก็ไม่เคยทดสอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบมะยมเกลียวฝาหลังเกลียวเนี่ยน่าเชื่อถือมากกว่าไอ้แบบเนี้ย ดูแล้วน่าจะประมาณสักใส่ว่ายน้ำใส่อะไรได้ก็โอเคแล้วล่ะนะฮะ ประมาณนี้นะนี่ก็ของตัวเองนะไม่ได้อวยมั่วนะก็เอาตามเชื่ออ๋อเครื่องเป็น Ronda 515 นะครับแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 60 เดือนนะครับใช้งานแบบปกตินะเพราะว่านาฬิกาควอสเราไม่ได้ไปทำอะไรมันอยู่แล้วนะครับข้อดีก็ประมาณนี้นะครับ มาดูความหนากัน ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่หนามาก นะครับ หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้เขาบอกว่า เป็นนาฬิกาไซส์ขนาด 43 มิลนะฮะ นี่เดี๋ยวผมใส่ขึ้นข้อมือให้ดูแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าข้อมือผมเล็กๆนะ ใส่เรือนนี้ไปจริงๆผมว่ามันดูสวยดีนะ เพราะว่ามันไม่ oversize มากนะครับ เพียงแต่ว่า หลังๆเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไปติดนาฬิกาแบบเรือนใหญ่ๆนะ มันก็เลยรู้สึกว่า ใส่อันนี้แล้วมันดูเล็กๆไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยข้อมือผมเล็กนะ5นิ้วหน่อยๆ5นิ้วครึ่งเองนะครับ ใส่ไปเนี่ย คือถ้าเป็นยุคสมัยที่แล้วเนี่ยไซส์นี้ก็เรียกว่านาฬิกาเรือนใหญ่แล้วนะ เพราะสมัยเราเด็กๆเนี่ยนาฬิกามันก็ไม่มีไซส์ใหญ่หรอกนอกจาก G-Shock อะไอนาฬิกาเข็มส่วนใหญ่มันก็จะเรือนเล็ก ๆ กันนะครับยุคสมัยนั้นนะเรือนนี้ออกมาก็ถือว่าใหญ่แล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยล่อไปประมาณ 46-47 มิลเข้าไปแล้วนะครับไอไซส์นี้ก็เลยกลายเป็นนาฬิกาเรือนดูเล็กไปเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่เล็กนะผมว่ามันใส่มามันโอเคดี แล้วก็เวลาใส่เข้าไปความสูงจากข้อมือก็ไม่ค่อยมากนะครับทำให้มันไม่ค่อยไปกระแทกโดนอะไรได้ง่ายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมชอบหยิบมาใช้นะเรือนนี้นะใส่แล้วมันดูวินเทจดีด้วยนะครับ เป็นแบบ วินเทจแบบ military นั่นเองนะฮะยุคสมัยของมัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ทีนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าเรือนเนี้ยผมเพิ่งซื้อมือ2มาเมื่อไม่นานนี่แหละ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่นะครับช่วงที่ไปซื้อ Luminox มาเยอะนะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเรือนเนี้ยราคามือ2ในตลาดเนี่ย ประมาณ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเนี่ยผมซื้อมาก็ ไม่มีริ้วรอยอะไรแต่อย่างใดนะครับนาฬิกาน่าจะสักประมาณ 3-4 ปีแหละเรือนนี้นะครับคงไม่ได้เก่าแบบเป็นนาฬิกา gen แรกเพราะนี่เป็น gen สุดท้ายแล้วนะ ก็ น่าจะอายุนาฬิกาน่าจะประมาณนี้ก็ราคามือ2เนี่ยก็อยู่ประมาณ 4,000 บาทนะครับหาได้ในเพจ Luminox อะไรทั่วๆไปนะซึ่งเป็นรุ่นที่หาซื้อง่ายมีขายทุกวันแหละเพราะว่ามันเป็นรุ่นมาตรฐานแล้วก็ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรุ่น standard เลยนะครับหาซื้อได้ไม่ยากนะครับท่านใดสนใจก็ลองแวะไปดูไปลองหาซื้อกันดูนะมือหนึ่งก็ยังมีขายแต่มือหนึ่งเนี่ยมันเกือบหมื่นเหมือนกันนะ เพราะราคาตั้งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะราคาตั้งที่เขาตั้งอยู่จำหน่ายอยู่ในอเมริกานะอันนี้คือเว็บไซต์ Official ของเขานะครับก็ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่445 เหรียญอยู่เลยแต่ว่ามันจะเป็นรหัสรุ่นใหม่คือเป็น XS3001F แล้วนะครับ ตัวเข็มวิมันจะเปลี่ยนสีนะครับมันจะเป็นสีนี้ละไม่ใช้สีเขียวแล้วนะครับจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ ตัวเข็มนาทีกับเข็มเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแทนก็เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยครับประมาณนี้ นี่นะครับหน้าตาของรูปถ่ายในเว็บไซต์เขา นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Luminox นะครับที่เล่นได้นะครับด้วยความที่ตอนนี้ราคามือ2นะผมเทียบจากมือ2เป็นหลักแล้วกันเพราะผมชอบซื้อมือ2นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้นะครับซื้อมือ2สวยๆมาสัก 4,000 บาทได้นาฬิกาแบบนี้ผมว่ามันก็โอเคแหละนะครับหรืออันนี้เราเทียบว่าเป็นเทียบกับนาฬิกาเข็มระบบนี้หน้าตาแบบนี้นะอย่าไปเทียบกับพวกสมาร์ทวอทช์อะไรต่างๆว่าแบบ มันจะทำอะไรได้เยอะกว่าอันนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะสำหรับท่านที่ชอบนาฬิกาแบบมาตรฐานนะครับไม่ต้องทำอะไรได้เยอะนะครับน้ำหนักเบาใช้งานได้เชื่อถือได้ประมาณหนึ่งนะครับกับงบประมาณนี้ผมว่าโอเคแต่ถ้าซื้อใหม่อ่ะถ้าถามผมผมไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าซื้อใหม่แนะนำเป็นรุ่น Evo ดีกว่าเดี๋ยวผมในนี้ผมแนะนำเปิดให้ดูเลย ไม่รู้ไปไหนแล้วโอเค ไม่ไรเดี๋ยวไว้ซื้อมาแล้วเดี๋ยวมาให้ดูที นะครับเห็นว่าล่าสุดนะครับตัวซีรีส์เนี้ยยังพัฒนาต่อเรื่อยๆนะแล้วก็ ออกรุ่นใหม่มาตอนนี้เป็น Navy Seal Original Navy Seal Evo นะครับโดยที่เขาจะเปลี่ยนมะยมตรงนี้เป็นแบบไขเกลียวแล้วนะครับเพื่อป้องกันน้ำที่ดีขึ้นแล้วก็ฝาหลังก็จะเปลี่ยนเป็นแบบขันเกลียวนะครับเพื่อการป้องกันน้ำที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ XS3001 นะครับ ก็ เช่นเคยนะครับถ้าติดขัดตรงไหนนะครับหรือชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับมีข้อมูลอะไรจะเพิ่มเติมติชมอะไรเนี่ยก็ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยินดีรับทุกคำติชมนะครับจะได้เอาไปพัฒนาตัวเองในคลิปถัดๆไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ